ฉีด Rejuran นะครับ อย่าลืมเช็คเลยนะครับ อย่างแรกต้องมี คิว อาร์ code นะครับ ซึ่งจะต้องสแกนได้แล้วก็จะเป็นซีลปิดมาเลยนะครับผม แล้วก็ฉลากเนี่ยจะเป็นฉลากอย.ภาษาไทยนะครับมีเลขที่อย.จดแจ้ง แล้วก็เป็นของบริษัท Research Pharma ที่เกาหลีนะครับ มีวันหมดอายุวัน expire วันผลิต แล้วเขาของเขาเนี่ยจะมีสติกเกอร์โลโก้เนี่ยนะครับซีลไว้ทั้งสองด้านเลย สติกเกอร์เนี่ยถ้าดึงออกมันจะยับเลยนะครับผม จะมีสองด้านเลย เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยจะเห็นเป็นไซ อยู่ สอง ซีซี นะครับ สอง ซีซี สอง syringe อ่านะครับ แล้วจุดเด่นของเขาคือเข็มสีฟ้าเนี่ยเป็นเข็มที่ดีมากนะครับ คือเป็นเข็มที่เบอร์เล็กที่คมมาก สามารถฉีดในชั้นผิวก็คือ intradermal เนี่ยได้ดีมาก หลังฉีด Rejuran เนี่ยจะขึ้นเป็นตุ่มๆนะครับซึ่งก็เป็นการที่เรียกว่าเทคนิคการฉีด intradermal ซึ่งเป็นเทคนิคที่ลงไปในชั้นผิว ซึ่งการช่วยตัวโพลีนิโคไทด์เนี่ยช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยหลุมสิวรูขุมขนต่างๆได้ คือจะบอกว่าเข็มสีฟ้าเนี่ยหมอชอบมากเลยนะ ถ้าหายากมากเลยนะครับ เป็นเข็มที่ดีมากๆสำหรับการฉีด Rejuran หรือว่าฉีดตัวอื่นๆได้นะ